สิไปใส่
สบายดีวันนี้เราจะไปเอาป้าเนาะฮันเด้ฮันเด้ที่บอก
ใส่
นี่
ปะเนี่ย
นี่ เตอร์เก็บเด้อ
ใช่เด้อ
เตอร์เก็บ
เฮ้ยขาดมัน
ผ่านซะแล้ว ทุกคนอยากเอาตุ๊ก
ดี
เอ้า เอา
ยกให้พ่อแม่พี่น้องมึงเด้
โจ๊กกล้องเลย
ยกให้พี่น้องมึงแน่
ด
อืมู
รุ่นไม่ใช่หรูแล้วเนี่ย
ตัวเบิ่มเลย
ใส่ตัวหนึ่ง
เดี๋ยวเบิ่มเบิ่มเบิ่มพูดตัวนึงอยู่
สองตัว
พ่นพ่น
นี่นะ
แม่ปลา ก้มลง
มือกล้องได้
เอาไป
นี่คันเบ็ด
ตายคืนนี่บ่ตายเนาะ คืนนี่ก็ว่านนี่นะ
บ่บ่บ่ได้ยินเสียงบ่ได้ยินเสียงระเบิดนะ
เสียงดัง นี่ตัวนี้แห้งหนักยังไงได้แบบนั้นทุกคนนะ น้ำพลันตาแตกนะครับดู ดูเงียงมันนะครับทุกคน เงียงมันอ่อนเลยเนาะ
อยู่ที่
เนี่ยมันยังแดงอยู่
มันอ่อนเลย
ที่ลุ่มเขาบอก
นวด นวด
เตอ
งานก็
บังบังกล้อง
กดซับสไครบ์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกผมด้วยนะครับ
ปัง
ใบไผ่กด
กด
subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ดี ปะ
โอ้ย กดแล้ว
นี่นะ น้ำเด้อลูกน้ำเด้อเกาะหัว คนหลอก
ไม่ใส่
เก็บพนักงาน
ได้เอาใบไม้ไปเอ็ดค่ะตาแทน
เออมีแต่ปลากดเนาะเนาะ
ดีดีดี
พี่น้อง
เอาใบไม้ไปเอ็ดตาแทนจำ
เอาเงียงเลยจ้ะ
นี่แท้เลย เลยมันมีตาแล้ว
เมื่อนี้มีปลากด
เออเออแม่เหลือปลากลัว
ปลาอื่นมันบ่ตายเลย
เนี่ยมันเนาะ แหลมมัน
มันออกมา
อืม
ตามันยังใสอยู่ครับ
เอาแบบมันฟูเลยปลาอื่นเนาะ
พี่น้อง
ตาตา ปลาขาวปลาปลาไม่ให้หรือเปล่า ก็เลยเหี่ยว ดิ ปักแล้วออกบ่ได้
จับจับบังให้พี่น้องมึงดูให้พี่น้องมึงดู
นั่นเหี่ยว
พี่น้องคนไป
นี่ น้องบางนี่
นั่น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 
น้อง
อีกตัวหนึ่งนะนั่นอีกตัวหนึ่ง
สองโตใช่ไหม
สองตัวหุ่น
ก็เลย
นี่นั่นตัวนึง ที่โตเลย
ไหล
เอารถเอารถเร็วเว้ย
รุ่นไซโลเนาะ
เก็บเลยจ้า
ป่า
ให้เอาตัวที่
กด เต็มคุเลย
เต็มถูกแล้วพี่น้อง
เต็มคุเลยผู้เดียวนี่นี่พี่น้องมึงดิเต็มคุเลย ไซโลไซโล
ให้ไม่ดูบัง มันดู
นี่นี่เห็นไหมเห็นไหม
น้อยเงี้ยมัน
เอาไปจับ มืดตลอด
เดี๋ยวพอเก่งเลย
โอ้มีตัวงามฟ้าเอ้ยมีตัวตัวนึง
นี่
มมีตา
ใช่ครับ
นั่นน่ะ
โอ้ แค่ที่ได้เหรอ
นี่คือ
ได้
ปลาดุกนั่นตัวนึง
ได้กับปลาฉลามยังได้ได้ได้ปลาฉลาม
เอาสองตัวก็จะต่อปลาดุกให้
เอาสดเลยตอนนี้
เลี้ยงหันตัวนึง
โอ้ได้ได้
ติดยัง
เยอะเยอะไปเยอะเลย ไปเถอะ
โอ้ใหญ่กว่าของหมูอีก เยอะเลย
มันนี่อะไรอยู่
แล้วจอดไปแค่
ปรากฏปรากฏ
รุ่นไส้โลเนี่ย
สบายใจเตอร์
นี่ป่าถ้าป่านี่คือ
บอกแล้วมั้ย ปลาลูก
อู้
โอ้โห
เวลาลุงเซโลลุงเซโลเร็วนู
ว้าวพ่อแม่จ๋า
บึงงง แซ่บแซ่บมือนี่นะ
นี่คนมา
ถ่ายเด้อพอจะเก็บปลาเด้อ
เออ
ดู
ถ่ายปลาเด้อ
ดูไทยป่ะอื
จำ ถ่ายปลาเด้อจำเด้อ
มดู เป็นจะแซ่บ
นี่ถ่ายสตาร์ถือเห็นว่าพอจะเก็บปลา
โอ้นู่นนู่นนู่น
นี่ปลา
กล้องไอ้บอกคืองามแท้
ฮะ
กล้องไอ้บอกคืองามแท้
เออ
งาม
เดี๋ยวถ่ายไม่ได้เดี๋ยวปลาปูอีกนะ ปลาเป็นเม็ดนั่นเอง
โอ้
สบายดีพี่น้องไหมอ้าว
อืมระวังน้ำเด้อ
อืม โอ้
อ๋อตัวใหญ่เลยนี่
ลูกไซโลเลย
ถ่ายเป็นแม่ลูกถ่ายปลาไปลูก
ไซโลยไซโลย ไซโลย
แห้งไว้สิ